ยำบ่เอาเบอร์ไอ้เบอร์หลายจะดอง
130
อยู่งานแถมมันนี่
คนดังมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสี่ยช้าง
มาเบิ่ง ซุปเปอร์สตาร์มากินข้าว
จ้า
เป็นการต้มยำขาหนูนา
ต้มขาหนูนา พอยีปลาโทษจะซื้อทองแบบนี้จะกันได้หลายบาทอยู่เนาะขึ้นหลายบาทอยู่เนาะ
ฮะ ขึ้นหลายบาทยังไม่เปลี่ยนมาหรอ
เปลี่ยนแล้ว
ขาด
ขาดคือขาดนี่คือไปจำนำแล้วมันขาด
เนี่ย
อ๋อ
จำนำขาด
จำนำแล้วขาด
มันขาด
ไปเลยเอาเส้นใหม่ มันเป็นไอ้ผู้สาวก็สุดกระซากหลากแล้วบ่เราจะคอยขาด
นอนพิงอันนี้ไปมากก็ขาด
อ๋อมันอยู่บนตรงด้วยปอง
มันซื้อสอย
ไฟกี้
สอยอัน
อยากได้เส้นใหญ่
อยากได้เส้นใหญ่มันเลยบาง
อ๋อเอาโปงสูตร
โอ้ยตั้งโกงตั้งบาง
ไอ้คือตัวเขาว่าเจะของในท้อง5 บาท10 บาท
ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วมัน50 สตางค์
50 สตางค์
ซุปอีก
สอยขาด
บอกว่าที่ไหนมันถือต่อ
สลึงหนึ่ง
สลึงหนึ่งเราจะเส้นทำมันคือ5 บาท10 บาทนะสิบอก
แม่น
โอ้มันก็เลยบางหลายพวก
แพงเนาะ
เดี๋ยวเอาเส้นใหญ่ที่สุดอ่ะ
โอ้ค่าขนาดเนาะ
เวลาสิถอดแต่ละเทื่อนี่จังสีเลยเด้ต้องซาซาเด้
มันสิบุ๊บบ่
ดึงแห้งบ่ได้มันสิขาด
มันสิขาด
มันอาจยังบ่อยู่
หายใจไปไกลก็ยังสิ
โอ้ บาปเรา
เวลาสิใส่เสื้อถอดเสื้อแต่ละเทื่อ
แล้วในค่ายูทูบแล้วเป็นแสนๆจะสิว่าถ้าว่าอะไรจังไดแล้วซื้อ50 สตางค์ได้จังได
มันทม
แสนหยัง
สลึงหนึ่ง
มันมีหลายแสนไหน
แสนบาท แสนบาทนี่แหละเนาะ
ทุกมือ
บาทไทยหรือบาทหยัง
ทุกมือนี่ทุกมือนี่อย่าว่าแสนหรอกพันก็ยาก
ร้อยก็ยาก เจ้าอย่าว่า
ตั้งแต่หัวหน้าสร้างเสียไปนี่บ่มีหยังทายเลย
หัวหน้าสร้าง
มันไม่มีหยังมาก
เจ้าเป็นหยังเจ้าผิดปกติเจ้าหายไป
เราไปมีผู้สาวจังใดบ่ฮู้
ท่อระบายน้ำของมันแตกบ่
ผู้ใดรู้ว่าแต่อีกล่ะ
รถ
งัวเจ้าบ่
รถดินแลนเหยียบ
นั่น
ผมว่าบ่ยัง
คือตั้งซี่ล่ะก็ว่าสิบ่อยากเฮ็ดก่อนน่ะมันแล้วมันกับพังแบบนี้นะเพิ่นว่าเจ้าคือบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาก็จะเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันเสียหายเขาต้องมารับผิดชอบคือเก่า
เมื่อนั้นผมบอกแลนแลนพุ่นเด้อข้างต้นบกม่วงเด้อสามคันเพราะแต่ผมยางมาปึ๊บคันที่สี่คันที่หาแลนหมุนเข้าไปอีกเลย
เอาหัว
หมุนเลย
นี่แหละพี่น้องก็สิบ่อยากเฮ็ดมันคือพี่น้องเพิ่นว่าไอ้เจ้าคือบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แม่นบ่แต่ว่าพอเราทำแล้วมันก็เสียหายมันคือเก่าสุดท้ายเราก็ต้องรับผิดชอบกันเหมือนเดิมเพราะว่าอยู่นี่มันคือบ้านพี่บ้านน้องเนาะ
อืมแม่น
บางทีว่าเออเจ้าเฮ็ดผมข่อยพังอยู่ต้องรับผิดชอบมันก็บ่คือนี่ล่ะ
เพราะว่าผมยาง
ชี้แจงเลย ชี้แจงเลย
นี่ล่ะครับโอ้ยยังไงล่ะมันเป็นแบบนี้เหตุผลมันครับ
มองร่องที่เขาว่างท่อไว้น่ะมันยุบลงไปนะคือสิบ่ยังดอกท่อมันเป็นท่อแบบ
FC เข้าใจเจ้าอยู่ดอก
บอก FC ตัวจริงเขาเข้าใจเลยนะ FC แฟนคลับของน้องหญิงจริงๆแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีตัวจริงเนี่ยนะเพิ่นสิเข้าใจเขาเมื่อสุคนครับแต่ว่าคนที่บ่เข้าใจก็คือบ่เข้าใจคนสิ
ผู้สาวทางใด
บางคนผู้สาบสูญ
โอ้ยมันก็ได้เขา
นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาคนนี้นี่นี่ขอดู
เสียนใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ไปเป่า
มันกินข้าวหลาย ได้กินข้าวหลายก็เลยว่า
ไปเป่ามาใหม่
เออ
ให้
ไผบอกให้ใส่เส้นสลึงเป่าทอ
มื้อวานให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศ
นี่ นี่ฉันจะบอกให้พวกเราถ่ายกันอยู่แค่เนี้ย ดู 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 มีอีก
รวมมาหมดเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่องครับท่านผู้ชม
นู่นมีอีกกล้องตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะ
ผมไปไสล่ะ
ช่องข่อยกันยังบ่ทันแล้วอยู่นี่
ช่องผมก็บ่ได้ถ่ายนำหมู่
ข่อยก็บ่ถ่ายคือกัน
กล้องอีกตัวหนึ่ง
อย่าปาก
อย่าเด้อนายเด้อ
อย่าปากเด้อ อย่าปากเด้อ กำลังสิเอา
อย่าเด้อนาย
มาฝาก
เออ หอมขนาด
พี่น้องอย่าปากเด้อ
อย่าบอกได้ค่ะสิได้ยิน
อย่าบอกได้เขาสิได้ยิน
เจ้าสิเอากล้วยไม้ โอ้ แม่น แม่น้อย
แล้วดอกรุ่นใหม่
แม่น้อยลาวมัก
กล้วยมาฝากบ่ได้บ่
กล้วยไม่รู้แซ่บ
โอ้ย ข่อยแซ่บอยู่
แม่น้อยลาวมักกล้วยไม้ค่ะ
คุณน่ะ มึงบ่าวโทนนี่เขาเป็นตาแซ่บแซ่บ บ่าวโทน เรารู้แต่เขาได้มื้อได้เว้นแล้วบ่ มื้อเฮิงก็ไอ้ที่ได้จ้างรถหงรถแห่เฮานั่นน่ะ
จ้างมาเลย ข่อยสิเต้น
เจ้าฟังเด้อ
จ้างมาตอนนี้เลย
เต้นอีหยัง เจ้าเดินบ่ให้ลูกชายเอาเมีย เจ้าหวงลูกชาย โอ้
บ่ บ่ บ่
ของไปนำหมอลำมาสั่น ไปหาผู้บ่าวหมอลำ เออ นี่ ถ้าลูกชายคุยกับผู้ใดก็บ่ได้ บ่ได้ บ่งาม บ่ดีเหมิด
ถ้ารถแห่จ้างแต่เต้นงานแต่ง ไอ้เขาสิได้ไปงานอื่นบ่
ก็ถ่ายแค่นี้
จ้างมาให้ข่อย
มันสิเฒ่าถิ่มหน่อยแม่นบ่
มันสิเฒ่าถิ่มซื่อๆ เพราะมันก็มีแล้วพี่ รถแห่ก็มีแล้ว โต๊ะจีนห้าโต๊ะ
มันสิเฒ่าถิ่ม
นี่เพื่อนเจ้าบ่าวก็มีแล้ว
นี่ นี่เพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ
เจ้าน่ะบ่อนุมัติให้ลูกชาย หวงลูกชายว่าซั่น ลูกชายก็ขี้ฮ้ายแบบนี้ก็ยังหวงอยู่ เออ เออ ถ้ามันรอแค่เดียว
ขี้ฮ้ายก็ใส่ทองใส่บักใหญ่
เออ ขี้ฮ้ายบักฮุ่งสุก ขี้ฮ้ายบักอือแบบนี้ก็ยังหวงไว้อยู่ เออ มันเฒ่าถิ่มนี่
เอาบัง
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
เอาบังลูกนี้
เออ นี่
อันนี้
จังไหนเขาบ่มาจับว่าไปเป็นไอ้พระเอกเอ็มวีในทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
เขาบอกว่าเวลากินข้าวเราพยายามอย่าพูด
เอาบัง เราหลอกด่า
บอก
เราหลอกด่า ขี้ฮ้ายบักฮุ่งสุก
เออ พ่อใหญ่อันนั้นจะคือมาส่วนเฮาเนาะ ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสว่าซั่น
ขี้ฮ้ายบักฮุ่งสุกแล้ววะ
ข่อยว่า
ตายแล้ว
มาส่วนพวกเฒ่านี่คือมันสิเข้าแก็บแพงเนาะ แต่ว่าเขาแต่งตัวข่อยว่า <laughs> ข่อยก็แต่งตัวแล้ว
มีเบิดแล้ว โต๊ะจีน รถแห่ เพื่อนเจ้าบ่าว
แม่น
โต๊ะจีนก็มีแล้ว
ขาดแต่หมอลำ
เหลือแต่เจ้าผู้เดียว แม่น่ะ แม่ย่านั่นหวง
แม่ย่าหวงลูกชายจนลูกชายเฒ่าถิ่มแล้ว
แม่น ลูกชายเพิ่นหล่อว่าซั่น เออ
ลอยด่า หลอกด่า
บ่ได้หลอกด่า อันนี้เขาแล้วก็ขี้ฮ้ายบักฮุ่งสุก ทางในนี่มันอันนี้บักฮุ่งสุกหน่อย ผิวขี้ฮ้ายๆดอก ทางในมันแห้งแสบ
บักฮุ่งสุกหรือบักฮุ่งเหิม
บักฮุ่งสุกเดี๋ยว มันเจ้าของกันนะ บ่าวโทน เจ้าของไปกับหมอลำ
เนาะ
นี่อกหักกลับมาเด้อนี่
แต่งตัว
อกหักกลับมา จะค่อยบ่ไปนี่
เพิ่นแต่งตัว อันเพิ่น
แม่นบ่
เป็นผู้สาว
บ่อกหักได้ ข่อยนัดผู้บ่าวมาทางพี้เบิด
นั่น
ข่อยว่าเราอกหักกลับมา
แต่ละคน
เราจะบ่ได้ไปอยู่นำเขาน่ะ
ข่อยนัดผู้บ่าวมาพ้อทางบ้าน
อีหยังล่ะนี่
อีหยังนั่นน่ะ
ไข่เน่าบ่
ไข่เน่า
บ่ ไข่ต้มบ่สุก
ไข่ต้มบ่สุก
โอ้ย คือต้มไข่บ่สุก
เสื้อทีมหลังบ้านนะคะ
นี่มันเดือน 4 สิหมดแล้ว
มีเสื้อทีมหลังบ้าน
เดือน 6 มันก็สิฝนมันสิตกมา แมงจีซอนมันสิขึ้น คันเฮาเต้น มันก็สิแมงจีซอนก็ลอยขึ้นมา
ก็นั่นตั๊ว
ได้หลายผลประโยชน์หลายทาง
เต้นแล้วก็กิน ขั่วจีซอนกินพร้อม
เสื้อทีมหลังบ้านค่ะ เสื้อทีมหลังบ้าน
ทีมหลังบ้านเบิดแล้วบ่นี่
มีแปดตัว
มีแปดตัว
ค่ะ
เหลือแปดตัวหรือว่า
โอ้ ได้มาแปดตัวหรือ 10 ตัว
แปดตัว ขายหมดแล้วบ่
FC ทำให้
อ๋อ FC ทำให้
พ่อฮัก พ่อฮักอยู่กาญจนบุรี
โอ้
พ่อภัทรวุฒิทำให้ค่ะ
เฮ็ดให้เฮาหกโต
ทำให้เสื้อ ทำให้ทีมหลังบ้านด้วยค่ะ
เออ เส้นใหญ่ละท่อมุนน่ะ คุณน่ะ
แซวกันไป
บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
จะว่าซุ่มนี่มันทำเงินให้บ่แม่นน้อยๆ เด้
แม่น
เจ้าฮู้บ่
คักขนาด
ซุ่ม
นี่มันเป็นทองเส้นใหม่ บ่อันเก่ามันเสื่องไว้แล้วบ่ไอ้นั่นน่ะ
แม่น เก็บไว้แล้ว
หรือว่าสาวตัวเอาไปแล้วก็บ่ฮู้
เออ
มื้อนั้นนายชาแนลเห็นว่าเพิ่นบ่าวโทนขับรถหัวตั้งอยู่ เพิ่นว่าอยู่ในเมือง
บ่
แม่น
เพิ่น เดี๋ยวรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาหัดขับรถยนต์แล้วนะ
บ่ โอ้
รถยนต์ตัวนี้
มีแผนด้วยนี่ มีแผน
ใช่ 2-3 วันนี้อยากขับรถ ขอขับรถยนต์
บ่แม่นสิพาเมียไป
อย่าทาน บ่ทันมีเมีย เทื่อสิพาเมียจังใดล่ะ
แน่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
กีดกัน กีดกัน กีดกันตลอด
แม่น แม่ย่าหวง แม่ย่าย้านเวลาลูกไผเอา ไอ้หยังก็เอาใส่ในรถอะนะ มาเฮ็ดให้ เออ
เอาปิ้งให้กิน
เอาปิ้งให้กิน บ่ซั่นก็เอาใส่ในรถยนต์อะนะ มาแต่ใส่ไก่
แต่ว่าแม่ย่ากับตาบ่บอดซั่นเด้ ปิ้งกับปิ้งทะเลเด้อ
แม่ย่าด่าเป็นแฮงเด้อ ไผสิมาเป็นลูกไผ
ไผก็ด่าเป็นเบิดล่ะ แต่ด่าแบบไหนมั่ง
ลาวด่าขนาดเด้นี่
บ่
คนสิด่าคนมันต้องฮู้เหตุผล
นั่น เมื่อฟังคำเว้าเด้อ
นี่แหละพี่น้องครับ จังซี่แหละครับ บ่าวโทนเนี่ยบ่ได้เมียได้หัวใจเสีย ตาย ตาย ตายมาเท่านี้
ไม่ธรรมดานะ
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส บัดนี้บ่าวโทนกระเด็น
ขอบคุณ FC สาวน้อยที่กำลังใจ FC
เฮ็ดจังได๋ ลาวมีลูกชายอยู่ผู้เดียว ลาวก็สิแพงไว้
เอาลูกไผ่มา มันก็สิได้หลานงอกเงยมาอีก แม่นบ่ พ่อใหญ่บ่าวโทน
สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
มาถ่ายแวดๆ ย่างนี้
นึกว่า เออ
อ๋อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน ป้านางก็สิปิดคลิปคือกันค่ะ
คักกระดาษกันแล้วก็
พ้อกันใหม่คลิปหน้า เฮียช้างไม่มาหลายวัน มีแต่คนคิดฮอดเจ้าเด้อ
เออ ภารกิจเขาก็หลาย นี่พ่อใหญ่บ่าวโทนจะมาเคลียร์ซอยข่อยเลยเด้อบัดนี้
ปกติเจ้าเคยมาเอาคลิปสองคลิป คลิปบ่าวโทนก่อนไปเฮ็ดงานตั๊ว บ่เห็นเจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเฮียช้างนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ